คนบ้าที่ไหนมาทำนาไม่ใช้ปุ๋ย คนบ้าที่ไหนมาทำนาไม่ใช้ยา
มันลำบากครับปีแรก พอเข้าปีที่2ก็เริ่มดีขึ้น ปีที่3ก็ดีขึ้นเยอะแล้ว พอปีที่4ที่5แทบจะไม่ต้องใส่ปุ๋ยครับ
ถ้ามองย้อนกลับไปประมาณสัก 20 กว่าปีที่แล้วอะค่ะ ชุมชนที่นี่ก็คงจะเป็นเหมือน ชุมชนหมู่บ้านอื่นๆทั่วไปอะค่ะที่ มีการทำการเกษตรใช้ปุ๋ยใช้ยาอย่างเข้มข้นนะคะในการทำการผลิตหรือว่าการปลูกข้าวอะค่ะ ผลกระทบก็คือหนึ่งในเรื่องของสภาพดินเสื่อมโทรมสองก็คือเรื่องสุขภาพอะค่ะทำให้เกษตรกรระดับผู้นำในชุมชนนะคะหันมาคุยกัน จากเคยใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ยเขาจะได้อยู่ประมาณ 350 กิโลถึง 400 กิโลต่อไร่ ก็ปรากฏว่าในปีแรกที่เราลองผิดลองถูกเนี่ยก็ได้อยู่ที่ประมาณ 200 กิโลต่อไร่ค่ะ ชาวบ้านที่เข้ามารวมกลุ่มกับเราเขาไม่พอใจเนาะคนบ้าที่ไหนมาทำนาไม่ใช้ปุ๋ยไม่ใช้ยา คือเขาเหมือนว่าบ่นด้วยด่าเราด้วยเนาะก็เลยทำให้เราเองก็ท้อและก็ถอดใจ ก็ไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่องค์กรเอกชนคือมูลนิธิพัฒนาอีสานหรือวันเน็ตเนี่ยค่ะเขาก็เลยบอกถ้างั้นเดี๋ยวเราพาไปดูงานให้เห็นเป็นตัวอย่าง พอได้ผลผลิตเยอะขึ้น ก็ทำให้มีปัญหาในเรื่องของตลาดแล้วคราวนี้ พอไปถึงโรงสีก็บอกว่าจะใช้ปุ๋ยไม่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ไม่อินทรีย์เขาไม่ได้สนใจ แต่เขาให้กิโลละ5 บาทเท่ากัน ณ ปัจจุบันเรามีสมาชิกที่ร่วมทั้งเครือข่ายด้วยเนี่ย300 ครอบครัว และก็เฉพาะส่วนของบ้านทัพไทยเองเนี่ยก็คือประมาณ 60% ที่เป็นสมาชิกเราอะค่ะ
เปรียบเทียบระหว่างเคมีกับอินทรีย์นี่มันผิดกันเยอะครับ อย่างเคมีมันอันตรายต่อเราเอง แล้วก็กับผู้บริโภค แล้วก็มาทำเกษตรอินทรีย์เราก็ปลอดภัยด้วย ผู้บริโภคก็ได้กินอาหารที่ดีครับ การซื้อขายก็อย่างแต่ก่อนถ้าเราทำเคมีทั่วไปตลาดมันไม่แน่นอนครับ แต่ถ้าเกษตรอินทรีย์ของเราเนี่ยเขาจะประกันเลยครับ อย่างข้าวมะลินี่อยู่ที่ประมาณ 16-17 บาทครับถ้าข้าวเป็นมะลิแดงส่งออก EU เนี่ยก็ประมาณ 23 บาทครับ คือมันมั่นคงครับ
ซึ่งเราไม่ได้ส่งเสริมแค่เรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์ไม่ได้ส่งเสริมแค่เรื่องข้าว แต่เราหันมาส่งเสริมทั้งระบบค่ะทั้งเรื่องของการส่งเสริมการผลิตข้าวอินทรีย์จนถึงส่งเสริมด้านการตลาดและก็ส่งเสริมเรื่องพืชหลังนาที่เราไม่ได้ปล่อยพื้นที่ให้ว่างในช่วงหน้าแล้งพอเกี่ยวข้าวเสร็จเราจะต้องมีการวางแผนประมาณสักต้นเดือนธันวาก็จะให้เกษตรกรที่เป็นคนในชุมชนเราเนี่ยไม่ได้เลือกว่าต้องเป็นสมาชิกแต่เราเปิดโอกาสให้คนในชุมชนเองได้มาลงข้อมูลลงทะเบียนว่าใครจะปลูกพืชหลังนาถั่วลิสงถั่วดำถั่วเขียวงาขาวงาดำซึ่งเราจะเป็นคนกำกับดูแลในเรื่องของกระบวนการผลิตเพื่อที่จะทำการตลาดให้กับทางส่วนชุมชนของสมาชิกบ้านทัพไทยหรือว่าในชุมชนเราด้วยนะคะ น้องๆที่เป็นเจ้าหน้าที่มาตรฐานภายในประเทศมาตรฐานต่างประเทศแล้วก็เป็นเจ้าหน้าที่คุมสต็อกเป็นบัญชีหรือว่าเป็นพนักงานต่างๆซึ่งมีประมาณ10 กว่าคนด้วยกันเนี่ยก็จะเป็นคนในชุมชนและก็คนในตำบลลูกหลานสมาชิกเราทั้งหมดอะค่ะ อย่างน้อยเด็กรุ่นใหม่ที่จบมหาลัยแล้วก็คือยังย้อนกลับเข้ามาสู่ในกระบวนการทำงานในพื้นที่ในชุมชนนะคะ
คิดว่าแนวทางในการทำอย่างนี้ค่ะคือช่วยพัฒนาชุมชนเราได้แล้วก็ช่วยให้เกษตรกรที่ทำเรื่องข้าวอินทรีย์ค่ะสามารถมีตลาดรวมกันผลิตรวมกันจำหน่ายได้ก็เลยมีความคิดว่าอยากกลับมาช่วยสานต่อในส่วนนี้ด้วยค่ะ
ก็ดีใจที่ได้พัฒนาชุมชนไปสู่การพึ่งตนเองในเรื่องของระบบการทำเกษตรอินทรีย์จนสู่เรื่องของพืชหลังนาและก็สู่เรื่องของการพัฒนาไปเรื่องการทำกิจกรรมเรื่องการตลาดด้วยนะคะ นโยบายหลักหรือว่าอุดมการณ์ในการจัดตั้งสหกรณ์ทัพไทยหนึ่งเราไม่ได้มุ่งเน้นเพื่อส่งออกอย่างเดียวแต่เรามุ่งเน้นพัฒนาว่าทำอย่างไรของดีของสหกรณ์ทัพไทยเนี่ยคนภายในประเทศไทยจะได้กิน การทำงานเรื่องเกษตรอินทรีย์นะก็คือใจต้องมาก่อนถ้าเกิดว่าไม่ได้มาด้วยใจเนี่ยอยู่ด้วยกันไม่ยั่งยืนนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องไปพัฒนาคนว่าพัฒนาคนอย่างไรที่จะได้ทั้งอุดมการณ์พัฒนาคนอย่างไรจะได้ทั้งแนวคิดพัฒนาคนอย่างไรที่จะได้ทั้งจิตสำนึกด้วยค่ะจิตสำนึกอุดมการณ์ตรงนี้มันจะสร้างให้ความยั่งยืนกับชุมชนกับการทำงานร่วมกันเนี่ยไปได้อะค่ะ